ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนแลมนตรี สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ฟิวส์กฤษฎานะครับ วันนี้ผมนำเรื่องนะฮะสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ที่มีทั้งประโยชน์และก็มีสาระมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งนะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระนามเดิมว่าด้วงหรือว่าทองด้วงก็ได้นะครับ เสด็จพระราชสมภพนะครับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นนะครับอยู่ในสมัย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ พระราชบิดาของท่านนะครับก็คือสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนะครับหรือพระนามเดิมก็คือทองดีนะครับ ท่านนะครับสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานนะครับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ส่วนมารดาของท่านก็คือ มีพระนามเดิมนะครับหรือพระนามว่า หยกหรือว่าดาวเรืองนั่นเองนะครับ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับได้เข้ารับราชการในสมัย สมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับ เป็นรัชกาลสุดท้ายนะครับของกรุงศรีอยุธยา เมื่อท่านอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับท่านก็ได้รับ การแต่งตั้งให้เป็น หลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรีนะครับ แล้ว วันที่ทุกคน โศกเศร้าเสียใจก็มาถึงนะครับนั่นก็คือในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าครั้งที่สองนะครับ มีชายเชื้อสายจีนคนหนึ่งนะครับ ก็คือสมเด็จพระพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้ขึ้นมากอบกู้เอกราชชาติไทยนะครับคืนจากพม่านะครับ แล้วได้สถาปนากรุงธนบุรีนะครับเป็นราชธานีต่อ นะเป็นราชเป็นราชธานีแห่งที่สามนะครับของประเทศไทยเรานะครับของราชอาณาจักรไทยเรานะครับ แล้วสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกก็ได้เข้ารับราชการนะครับในกรุงธนบุรีด้วยนะครับ ท่านได้เป็นพระราชวรินทร์นะครับเจ้ากรมพระตำรวจนะเจ้ากรมเจ้ากรมพระตำรวจนอกขวานะครับ ทรงเป็นกำลังสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับคู่กับสมเด็จพระบวรราชเจ้านะฮะ มหาสุรสิงหนาถนะครับ ทรงทำการกู้บ้านกู้เมืองก็หลายครั้งนะครับได้รับการเลื่อนบรรดาศักดิ์ตามลำดับขึ้นไปนะครับ เช่นนะครับในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นะครับท่านได้ไปปราบชุมนุมเจ้าพี่ไม้นะครับได้ยกทัพไปตีเขมรเมืองพัตบองแล้วก็เมืองเสียมราชนะครับ ได้ยกทัพไปตีเชียงใหม่บ้างนะครับการหนึ่งนะครับในพระราชพงศาวดารฉบับราช พระราชหัตถเลขานะครับได้เขียนเอาไว้นะครับว่า ตอนนั้นนะครับเป็นการรบกับพม่านะครับแม่ทัพของพม่าถึงกับ ชมเชยนะครับว่ารูปก็งามฝีมือก็เข้มแข็ง สู้รบกับเราผู้เป็นผู้เฒ่าได้ จงอุตส่าห์รักษาตัวไว้ ภายภาคหน้าจะได้เป็นกษัตริย์เป็นแท้เจ้าของคำพูดนี้ก็คืออัสแซวุนกี้นะครับ เป็นแม่ทัพพม่านะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า นะครับเป็นแม่ทัพไปตีหัวเมืองตะวันออกนะครับ ตีได้เมืองจำปาสักเมืองโขงเมืองอัตตปือเมืองสุรินทร์เมืองสังขะ และก็เมืองขุขันธ์นะครับ ในหัวข้อเมืองขุขันธ์นี้นะครับก็คือ เขตบริเวณจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบันนะครับ มีมาแต่สมัยอยุธยาตอนปลายๆแล้วนะครับหรืออาจจะมีมาก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งด้วยคุณงามความดีต่างๆนานานะครับเป็นอเนกอนันต์ของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ทำให้ท่านนั้นได้เลื่อนนะครับได้เลื่อนนะครับบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็น เจ้าพญามหากษัตริย์ศึกนะครับ พอมาถึงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ พระพุทธยอดฟ้านะฮะหรือเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกนะครับได้ยกทัพไปตีเวียงจันทร์และก็หลวงพระบางนะครับ ทรงตีได้นะครับแล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตนะครับและกับ พระบางนะครับ กลับมากรุงธนบุรี นะครับ ภายหลังนะครับพระบางองค์นี้นะครับได้คืนกับได้คืนให้กับทางลาวไปแล้วนะครับ เรามาพูดกันในเรื่องของการขึ้นครองราชย์นะครับของรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับได้รับคำสั่งนะฮะให้ไปปราบการจลาจลที่เขมรนะครับแต่กลับได้ข่าวว่านะเกิดการจลาจลที่กรุงธนบุรีนะครับก็ทรงยกทัพกลับมานะครับในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้ขึ้นประทับบนศาลนะฮะศาลลูกขุนมหาดเล็กไทยนะครับตัดสินสำเร็จโทษพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในความเป็นมาข้อนี้นะครับมันมี พูดไว้ในหลายเรื่องหลายนะฮะนะครับ บางก็ว่าพระเจ้าตากสิน สติวิปลาสบ้างนะครับแล้วก็บางก็ว่า เป็นไปต่างๆนานานะครับ ไม่ดีต่อบ้านเมืองอะไรก็เขาพากันไปนะครับนี่แหละครับเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ อยาก อะไรต่างๆนานานะครับเรื่องภายในครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับจะมาพูดให้มัน อะไรอย่างนี้ก็คงจะยากนะครับแล้วเหล่าขุนนางนะครับก็ได้อัญเชิญนะครับ ทูลนะครับเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับขึ้นครองราชย์ วันนั้นนะครับตรงกับวันที่หกเมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง ทุกคนคุ้นตัวเลขนี้ไหมครับว่าวันที่หกเมษายนคือวันอะไร ใช่ครับวันที่หกเมษายนก็คือวันจักรีนั่นเองนะครับวันจักรีบรมราชวงศ์นั่นเองนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้านะครับทรงย้ายพระนครนะครับข้ามมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะทรงเห็นว่ามีชัยภูมิที่ดีกว่านะครับ และทรงนะครับยกเสาหลักเมืองนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ก่อสร้างพระนครนะฮะพระราชวังนะครับด้วยไม้ระเนียดไว้ก่อนนะครับ มานะครับในวันที่สิบ มิถุนายนนะครับก็ได้มีการสร้างพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับ พระราชวังพระบรมมหาพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็พระราชวังเป็นการถาวรต่อไปนะครับพูดง่ายๆนะครับความคิดของท่านก็คือจะสร้างพระนครนะครับให้เหมือนกับกรุงศรีอยุธยาในอดีตนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับว่าอิฐหรือว่ากำแพงเมืองที่อยุธยานะครับว่ามันหายไปไหนหรือว่า มันอยู่ที่ไหนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเอามาสร้างไว้ที่กรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ มีการนำมาสร้างเป็นเมืองกำแพงพระนครนะครับ มีการสร้างวัดไว้ในพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับเหมือนกับวัดพระศรีสรรเพชญนะครับแต่ว่าที่นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ แล้วก็ได้อัญเชิญพระพุทธ มหามณีรัตนปฏิมากรนะครับมาประดิษฐานไว้นะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองต่อเอ่อต่อไปนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วท่านก็ได้พระราชทานนามนะฮะพระนครใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้เปลี่ยนสร้อยนะฮะที่ว่าบวรรัตนโกสินทร์มาเป็นอมรรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และเรื่องราวของราชธานีแห่งใหม่นี้ก็ยังไม่จบนะครับในสมัยของกษัตริย์ที่มีนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ยังมีศึกครั้งใหญ่นะครับที่มาประเดิมอีกนะครับ จะเป็นใครไม่ได้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากลูกค้าเก่าคนเดิมนะครับ พม่านั่นเองนะครับ กับศึกเก้าทัพ อี พี ต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคงเชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน